นี่ครับ จะมาสอนดูไฟล์ชุดกันนะครับ โอเค ตอนแรกโหลด openiv มานะครับนี่ กดอันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ openiv อันนี้ อ่ะแล้วก็กดดาวน์โหลด อ่ะก็ติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็กด next next เลยครับ ไป โอเค ใครที่โหลดก็โหลดเลยครับ กดตรงนี้เลย ผมโหลดแล้วก็ไม่โหลดแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ แล้วก็อันต่อไปโหลดไฟล์ชุดของเรามาอันนี้ อ่ะ โอเค พอโหลดไฟล์ชุดเสร็จแล้วก็เปิดอันนี้มาเลยครับ openiv อันนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ อ่ะ พอใครมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็เปิด เอ้ย พอใครมาหน้านี้แล้วก็ไปแตกไฟล์ก่อน นี่แตกไฟล์นี้ให้เรียบร้อยครับ ไฟล์ชุด โอเค แล้วก็ไปในนี้นะครับ openiv แล้วก็กดไฟล์ แล้วก็ Open Folder ที่โหลดมานะครับ นี่ อ่ะ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็เป็นสูตรแล้วนะครับ อ่ะ ข้างล่างเนี่ยเป็น texture นะครับ นี่ texture ก็เป็นนี้เลย นี่ ก็ข้างบนจะเป็นโมเดล ก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็นสูตรเปิด ข้างล่างจะเป็นสูตรปิด อ่ะ นี่ครับ ก็ดู โอเค แล้วก็ อ่ะ สูตรอันนี้เกาะนะครับ นี่ อ่ะ ถ้าใครขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ก็กดบวกตรงนี้มา แล้วก็กดตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ข้างอันนี้ของผู้หญิง อ่ะ ผู้หญิงเนี่ยครับ ถ้ามันบั๊กเนี่ยก็กดอันนี้ให้ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ก็เรื่องนี้ โอเค โอเค แค่นี้ครับ รู้เรื่อง